ครับสวัสดีครับ พบกับผม SkyBeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสุดยอดปืนไรเฟิลจู่โจม สุดอเนกประสงค์ของทางญี่ปุ่น ที่มีเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว มันสามารถใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ แถมยังเป็นปืนไรเฟิลที่ออกแบบขึ้นมาโดยญี่ปุ่นเพื่อคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะอีกด้วยครับ มันก็คือ HOWA Type 89 ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ครับช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เราจะคุ้นเคยกันดีอีกหนึ่งประเทศ ไม่ว่าจะสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆชนิด รวมไปถึงสื่อบันเทิงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม ภาพยนตร์ หรือเรื่องดนตรีที่เข้ามาในบ้านเราอย่างไม่ขาดสาย ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเทคโนโลยีทางการทหารของประเทศญี่ปุ่น มันสูงลิบลิ่วไปแต่อันดับที่ห้าของโลกและปืนไรเฟิลจู่โจมของทางประเทศญี่ปุ่นนั้น มันก็จัดได้ว่าเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ออกแบบขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน ใส่ใจรายละเอียดกันเอามากๆ จนมันกลายเป็นปืนไรเฟิลที่ใช้งานได้ทุกเหตุการณ์ และเป็นปืนที่น่าภูมิใจของทางญี่ปุ่นเลยทีเดียว นั่นก็คือ HOWA Type 89 HOWA Type 89 Assault Rifle มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ได้เข้าประจำการอย่างแพร่หลายในประเทศญี่ปุ่น โดยในการประจำการนั้น เจ้า HOWA Type 89 มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ได้ถูกใช้งานโดยกองกำลังป้องกันตนเอง หน่วยป้องกันชายฝั่ง หน่วยรักษาความปลอดภัยพิเศษ และหน่วยจู่โจมพิเศษของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งต่อจากนี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่า Type 89 นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเราก็จะไม่มีทางพบเห็นเจ้า Type 89 ได้ถูกใช้งานโดยประเทศอื่นๆแน่นอน เนื่องจากทางประเทศญี่ปุ่นไม่มีนโยบายการผลิตอาวุธปืนเพื่อการส่งออกตามกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นเอง เจ้า Type 89 มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ได้ถูกนำมาประจำการแทนปืนไรเฟิล HOWA Type หกสิบสี่ Battle Rifle ที่เริ่มล้าสมัย ซึ่งในการประจำการเจ้า Type 89 ในครั้งแรกนั้น ทางญี่ปุ่นได้ประจำการมันในกองกำลังแนวหน้าก่อน โดยเข้าประจำการกับกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากการเปิดตัวในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งมันยังคงเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมประจำการหลักของญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ทางญี่ปุ่นก็ได้เริ่มทยอยปลดประจำการและแทนที่ด้วยปืนไรเฟิลจู่โจม HOWA Type ยี่สิบ ซึ่งเอาตามจริงเจ้า Type ยี่สิบ นี้ รูปทรงของมันจะค่อนข้างคล้ายกับเจ้า เอฟ เอ็น Scar เอามากๆเลยทีเดียว ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีโปรเจกต์การจัดหาปืนไรเฟิลใหม่ เพื่อมาทดแทนปืนไรเฟิล เอ็ม สิบสี่ ไรเฟิลที่เริ่มล้าสมัย โดยทางสหรัฐอเมริกาได้เลือกเจ้า เอ็ม สิบหก ไรเฟิลเข้ามาประจำการกับกองทัพ มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ทันสมัยกว่า เอ็ม สิบสี่ ไรเฟิลในหลายๆด้าน ทั้งเรื่องน้ำหนักที่เบากว่า อัตราการลั่นกระสุนที่เหนือกว่า และปัญหาจุกจิกก็เยอะกว่าเช่นกัน มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต กระสุนขนาดกลางความเร็วสูงที่ให้แรง recoil ที่น้อยกว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีประสิทธิภาพที่ด้อยกว่ากระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโตที่ใช้ในเจ้า เอ็ม สิบสี่ ไรเฟิลก็ตามและด้วยการประจำการนี้ มันจึงทำให้ทางสหรัฐอเมริกาสามารถขนกระสุนไปได้มากขึ้นในน้ำหนักที่เท่าเดิมเมื่อเปรียบเทียบกับกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโต เพราะกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโตนั้น มันจะมีน้ำหนักที่น้อย และมีขนาดเล็กกว่ากระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโตอยู่พอสมควรเลยทีเดียว จนมาถึงช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต เอ็ม แปดห้าห้า รุ่นใหม่ ที่เหนือกว่ากระสุนขนาดเดียวกันรุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าสาม ได้ถูกประกาศออกมา ให้มันเป็นกระสุนขนาดกลางมาตรฐานนาโต และด้วยประสิทธิภาพที่ดีขึ้น มันจึงทำให้ทางประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสมาชิกของนาโต แต่ก็เปรียบเสมือนเป็นสมาชิกของนาโต ก็ต้องพร้อมปรับเปลี่ยนปืนไรเฟิลของตนเองในตอนนั้น เพื่อรองรับกับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโตรุ่นใหม่ที่เพิ่งประกาศใช้เช่นกัน ทางประเทศญี่ปุ่นจึงได้เริ่มโปรเจกต์การพัฒนาปืนไรเฟิลแบบใหม่ เพื่อมาทดแทนปืนไรเฟิล HOWA Type หกสิบสี่ ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโตที่มีการประจำการมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี โดยในการพัฒนานั้น ทีมผู้รับผิดชอบการออกแบบโปรเจกต์นี้ก็คือหน่วยงาน Technical Research and Development Institute หรือ ที อาร์ ดี ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการของทางญี่ปุ่นเอง ซึ่งหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารต่างๆของญี่ปุ่น โดยความต้องการของทางรัฐบาลญี่ปุ่นนั้น ทางรัฐบาลต้องการการพัฒนาที่รวดเร็ว และเสียงบประมาณน้อยที่สุด พวกเขาจึงได้ซื้อลิขสิทธิ์ปืนไรเฟิลของทางอาร์มาไลท์รุ่น AR18 ที่ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่ากลไกของมันมีประสิทธิภาพที่ดี แถมมันยังมีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต้ได้ ซึ่งในเวลาต่อมาทางญี่ปุ่นก็ได้นำเจ้า AR18 มาเข้ารับการทดสอบประสิทธิภาพของปืน และมันก็ผ่านการทดสอบมหาโหดต่างๆของทางญี่ปุ่นได้แบบผ่านฉลุย ทางญี่ปุ่นจึงได้นำเจ้า AR18 มาพัฒนาดัดแปลงแก้ไขใหม่ เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และกองกำลังของตนเอง โดยในตัวต้นแบบตัวแรกนั้น มันจะมีชื่อว่า เอช อาร์ สิบหก และได้ถูกนำมาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนแตกแยกย่อยเป็นตัวต้นแบบรุ่นต่างๆหลายรุ่น เพื่อมาประกอบการตัดสินใจ กลายมาเป็น เอช อาร์ สิบ เอช อาร์ สิบเอ็ด เอช อาร์ สิบสาม และ เอช อาร์ สิบห้า จนเมื่อถึง deadline ที่กำหนดตัวปืนต้นแบบรุ่น เอช อาร์ สิบห้า ก็ได้ถูกเลือกจากโปรเจกต์ทั้งหมด และทางผู้พัฒนาก็ได้นำมันมาเพื่อพัฒนาดัดแปลงต่อไป จนกลายมาเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นใหม่ของกองกำลังประเทศญี่ปุ่น โดยเหตุผลที่ทางญี่ปุ่นเลือกตัวต้นแบบรุ่น เอช อาร์ สิบห้า มาต่อยอดนั้น ก็เพราะว่ามันมีประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือที่ดีที่สุดนั่นเอง เวลาก็ได้ล่วงเลยไปจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โปรเจกต์ที่ทางญี่ปุ่นได้นำมาพัฒนาก็ได้เสร็จสมบูรณ์ และได้ส่งไม้ต่อให้กับโรงงานผลิตอาวุธของทางญี่ปุ่น ผลิตให้กับกองกำลังป้องกันตนเองต่อไป ซึ่งโรงงานที่ผลิตเจ้า Type แปดสิบเก้า ก็คือโรงงาน HOWA Machinery โรงงานผลิตเครื่องจักรของญี่ปุ่นที่รู้จักกันในระดับสากลด้านการผลิตอาวุธปืนสำหรับทางการทหารและพลเรือน ซึ่งเอาตามจริงแล้ว โรงงานนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆหลายๆอย่างเช่น ผลิตเครื่องจักร เครื่องมือช่างต่างๆ รถกวาดถนน รวมไปถึงหน้าต่างและประตู ก็ผลิตเช่นกันทางด้านคุณภาพการผลิตก็ดีเยี่ยมแน่นอน และเมื่อทางกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่น ได้นำปืนไรเฟิลรุ่นนี้เข้ามาประจำการอย่างเป็นทางการแล้ว มันก็ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่าฮาชิเคียวชิกิโชจู หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า HOWA Type แปดสิบเก้า โดยคำว่า HOWA ด้านหน้าชื่อนั้น มันก็คือชื่อของโรงงานที่ผลิตก็คือ HOWA Machinery นั่นเองและตัวเลข แปดสิบเก้า ด้านหลังชื่อ ก็คือปีที่ทางญี่ปุ่นได้พัฒนาแล้วเสร็จก็คือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจ้า HOWA Type แปดสิบเก้า มันก็ได้เข้าประจำการในกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่นต่อไปโดยค่าตัวของเจ้า Type แปดสิบเก้า มันจะมีค่าตัวต่อกระบอกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เยน หรือประมาณแสนกว่าบาทไทย และในปีคริสตศักราช สองพันห้า มันจะมีค่าตัวต่อกระบอกอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อย เยน หรือประมาณเกือบ หนึ่งแสน บาทไทย โดยในระบบการทำงานของเจ้า Type แปดสิบเก้า นั้น มันจะมีระบบปฏิบัติการที่เหมือนเหมือนกับเจ้า Armalite AR สิบแปด เอามากๆ ก็แน่นอนล่ะครับ พัฒนาต่อยอดมาขนาดนี้ โดยมันจะมีระบบปฏิบัติการแบบ Gas Operated Bolt แบบหมุน Rotating Bolt มาพร้อมกับลูกสูบสั้น Short Stroke Gas Piston เมื่อเหนี่ยวไกนกสับจะเข้าไปกระทบกับเข็มแทงชนวน กระสุนจะถูกจุดระเบิด และเมื่อผ่านลำกล้องออกไป มันจะใช้แรงดันแก๊สบางส่วน ไหลย้อนกลับผ่าน gas block ผ่านท่อ gas tube โดยแรงดันแก๊สนี้จะไปดันลูกสูบให้ลูกสูบไปดันห้องลูกเลื่อนอีกที เพื่อ feed กระสุนนัดต่อไปเข้ารังเพลิง ตัวลำกล้องมันจะมีเกลียวลำกล้อง หนึ่งต่อเจ็ด เวียนขวา ครบรอบที่ สามร้อยห้า มิลลิเมตร โดยกลไกของเจ้า Type แปดสิบเก้า มันได้ถูกออกแบบขึ้นมา ให้มีแรง recoil จากการยิงที่น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ และให้กลไกภายในเคลื่อนไหวน้อยที่สุด โดยทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้ความแม่นยำสูงที่สุดนั่นเอง เจ้า Type แปดสิบเก้า มันจะมีโหมดการยิง สี่ โหมดก็คือ หนึ่ง Safe Mode มันก็คือโหมดห้ามไก ตัวปืนจะไม่สามารถยิงได้ สอง Semi Automatic หรือโหมดการยิงทีละหนึ่งนัด สาม Burst Mode มันก็คือโหมดการยิงเป็นชุดชุดละ สาม นัด โดยในโหมดนี้นั้น จะต้องมีการ Modify ปรับแต่งปืนเพิ่มเติม เนื่องจากในโหมดนี้มักจะสร้างปัญหาเรื่องความร้อนให้กับตัวปืน สี่ โหมด Fully Automatic มันก็คือโหมดการยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบ เจ้า Type แปดสิบเก้า มันจะมีคันปรับโหมดการยิงอยู่ทางด้านขวาของตัวปืน บริเวณเหนือด้ามจับทำให้เหมาะกับผู้ยิงที่ถนัดขวาซะมากกว่า ตัวขาซ้ายสามารถถอดได้ ซึ่งจะติดตั้งไว้ด้านล่างของลำกล้อง ไม่เหมือนกับขาซ้ายของปืนไรเฟิลรุ่นก่อนอย่าง Type หกสิบสี่ ที่ตัวขาซ้ายจะถูกติดตั้งล็อกด้วยหมุดไม่สามารถถอดได้ แต่ก็สามารถปรับระดับด้วยสปริงได้ และติดตั้งหลังตัวล็อกสำหรับติดตั้งดาบปลายปืน ตัวกระโจมมือด้านล่างของเจ้า Type แปดสิบเก้า จะมีร่องบากสองร่องที่ออกแบบไว้สำหรับเก็บขาซ้ายของตัวปืน เพื่อพับขาซ้ายเข้ามา และทำให้ผู้ยิงรู้สึกเกะกะน้อยลง ตัวปืนทำมาจากอลูมิเนียม เทอร์โมเซตติ้งพลาสติก และเหล็กแผ่นปั๊มขึ้นรูป เช่นเดียวกับ AR สิบแปด และ เอช เค จี สาม Battle Rifle เนื่องจากการผลิตและการออกแบบปืนนั้น ได้นำข้อดีในเรื่องการเป็นมิตรกับผู้ใช้งาน และข้อดีของตัวปืน Type หกสิบสี่ และ AR18 เข้ามารวมกัน ตัวคันหลังของเจ้า Type แปดสิบเก้า จะอยู่ด้านขวาของตัวปืน มาพร้อมกับช่องสำหรับติดตั้งสายสะพาย ซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายของตัวปืน ทำให้เหมาะสำหรับคนถนัดขวาขึ้นไปอีกเจ้า Type แปดสิบเก้า มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต โดยกระสุนที่นิยมใช้กับรุ่นนี้มากที่สุดก็คือกระสุนรุ่น เอ็ม แปดห้าห้า ซึ่งมีการผลิตขึ้นมาใช้เองโดยกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่น และจะมีตาซากุระเสมือนแสดงความเป็นญี่ปุ่นไปด้วยในตัว แต่ผมหาภาพไม่ได้จริงๆ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย โดยในการออกแบบเรื่องแมกกาซีนของเจ้า Type แปดสิบเก้า นั้น ทางผู้ออกแบบได้ออกแบบให้มันสามารถใช้แมกกาซีนแบบ Standard Magazine มาตรฐานนาโต้ได้ ทำให้เจ้า Type แปดสิบเก้า มันสามารถใช้แมกกาซีนร่วมกับทางนาโต้ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ญี่ปุ่นก็มีความ unique อยู่ในตัวอยู่แล้ว โดยทางผู้ออกแบบก็ได้ออกแบบแมกกาซีนของเจ้า Type แปดสิบเก้า โดยเฉพาะมาด้วย เพื่อผลิตใช้งานเองในกองกำลังป้องกันตนเอง และแมกกาซีนที่ผลิตโดยทางญี่ปุ่นนั้น จะไม่เหมือนกับแมกกาซีนแบบ Standard Magazine มาตรฐานนาโตตัวแมกกาซีนของทางญี่ปุ่นจะมีการเจาะรูด้านข้างแมกกาซีน เพื่อเอาไว้เช็คจำนวนกระสุนที่เหลือ แต่มันก็ไม่ได้ดีเดย์สักเท่าไหร่ เนื่องจากการเจาะรูนั้นจะเสี่ยงต่อฝุ่นทรายที่สามารถเข้าไปในตัวแมกกาซีนปืนได้ และในด้านบนที่เป็นช่องสำหรับบรรจุกระสุนก็ไม่เหมือนเช่นกัน ช่องแมกกาซีนของทางญี่ปุ่นจะดูอวบๆและมีรอยหยักเพื่อให้ลงล็อกกับช่องแมกกาซีนของตัวปืน เทียบกับช่องแมกกาซีนของแมกกาซีนแบบ Standard Magazine มันจะดูแบบเรียบๆแทน และจำนวนกระสุนที่สามารถใส่แมกกาซีนได้จะเท่ากันก็คือ สามสิบ นัด ในแมกกาซีนของทางญี่ปุ่น เมื่อยิงจนกระสุนหมด ตัวลูกเลื่อนจะเปิดออกค้าง เพื่อทำการบอกผู้ใช้งานว่ากระสุนหมดแล้ว ในขณะที่ถ้าใช้แมกกาซีนแบบ Standard Magazine ของทางนาโต เมื่อยิงจนกระสุนหมด ตัวลูกเลื่อนจะปิดเหมือนเดิมปกติ เจ้า Type แปดสิบเก้า มันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่สามารถติดตั้งดาบปลายปืนได้เช่นกัน โดยดาบปลายปืนที่ติดตั้งนั้นจะเป็นแบบอเนกประสงค์ ออกแบบและผลิตโดยทางญี่ปุ่นเองอีกแล้วนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานในการจู่โจมระยะประชิดได้ดี ใช้เปิดขวดก็ได้เช่นกัน และตัวปืนก็รองรับดาบปลายปืน เอ็ม เก้า Bayonet ดาบปลายปืนมาตรฐานของทางสหรัฐอเมริกาได้ แค่นั้นยังไม่พอ เจ้า Type แปดสิบเก้า มันก็สามารถติดตั้งเครื่องยิงระเบิดจากปากลำกล้องแบบ Type ศูนย์หก ได้ ตัวเครื่องยิงระเบิดมันจะมีระยะยิงหวังผลใกล้ถึง สามร้อย เมตร โดยหัวรบที่นิยมใช้นั้น จะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงแบบ HEAT เพื่อใช้งานในการทำลายยานเกราะเบาของข้าศึก แค่นั้นก็ยังไม่พอ เจ้า Type แปดสิบเก้า มันก็สามารถติดตั้งเครื่องยิงระเบิดใต้ลำกล้องแบบ เอ็ม สองศูนย์สาม ได้ ซึ่งทางกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่นก็ไม่นิยมติดตั้งมันสักเท่าไหร่ เนื่องจากแต่เดิมตัวปืนไม่ได้ออกแบบขึ้นมาเพื่อมารองรับการติดตั้งเครื่องยิงระเบิดแบบ เอ็ม สองศูนย์สาม ตั้งแต่แรกนั่นเอง ในรุ่น Type แปดสิบเก้า ของหน่วยรบพิเศษประเทศญี่ปุ่นนั้น ปลายลำกล้องจะมีสวิตช์สำหรับปรับแรงดันแก๊สเพื่อปรับให้เหมาะกับการบุกจู่โจมในแต่ละสภาพอากาศและบริเวณปากลำกล้อง มันจะมีตัวล็อกสำหรับติดตั้งเครื่องชี้เป้าด้วยเลเซอร์ และก็สามารถติดตั้งไฟฉายเพื่อให้สามารถใช้งานได้ในหลายสถานการณ์ เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆแต่อย่างไรก็ตาม ในรุ่นสำหรับทหารราบจะไม่มีฟังก์ชันนี้มาให้ และตัวไฟฉายและเลเซอร์ ทางกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่นก็ไม่มีแจกจ่ายเช่นกัน ศูนย์หยาบหลังของเจ้า Type แปดสิบเก้า จะเป็นศูนย์หยาบแบบรูกลม โดยมันจะสามารถปรับระยะการยิงได้สูงสุดถึง ห้าร้อย เมตร ในภารกิจรักษาสันติภาพที่ประเทศอิรัก กองทัพญี่ปุ่นก็ได้เข้าร่วมสมรภูมินี้เช่นกัน โดยทางญี่ปุ่นได้พัฒนาเจ้า Type แปดสิบเก้า เพิ่มเติมให้มันมีความเป็นสากลมากขึ้น โดยคันปรับโหมดการยิงจะสามารถปรับได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เพื่อให้ทหารของทางสหรัฐอเมริกาสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเมื่อยามฉุกเฉิน แต่อย่างไรก็ดีหลังจากจบภารกิจรักษาสันติภาพที่ประเทศอิรักแล้ว ทางญี่ปุ่นก็ได้ถอดคันปรับโหมดการยิงทางด้านซ้ายออก และกลับไปใช้คันปรับโหมดการยิงทางด้านขวาด้านเดียวเหมือนเดิม และสิ่งที่เพิ่มมาอีกอย่างหลังจากจบภารกิจก็คือ ทางญี่ปุ่นได้มีการพัฒนาเจ้า Type แปดสิบเก้า เพิ่มเติม ให้มันมีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมด้านบน เพื่อให้สามารถติดตั้งกล้องเล็งแบบต่างๆได้ โดยทางญี่ปุ่นได้ซื้อลิขสิทธิ์กล้องเล็ง เอ็ม ดี สามสิบสาม มาผลิตใช้งานเองในประเทศอีกด้วย ในช่วงสมรภูมิรักษาสันติภาพที่ประเทศอิรักได้มีการค้นพบว่า Type แปดสิบเก้า ที่ประจำการในสมรภูมิทางกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่นที่ได้มีการติดตั้งด้ามจับและรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมด้านใต้กระโจมมือมันสร้างความเสียหายให้กับกระโจมมือด้านในทำให้ภายหลังจากการจบสงครามนี้ทางกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่นจึงได้ถอดรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมออกในที่สุด ในโครงการ Future Soldier ของทางญี่ปุ่น พบว่าตัวปืนที่ถูกตัดลำกล้องให้เหลือเพียง สิบสี่ นิ้วจาก สิบหกจุดห้า นิ้วนั้น มันสามารถเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวปืนได้มากขึ้น แต่จะแลกมาด้วยความแม่นยำระยะไกลที่ลดลงนิดหน่อย ทำให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ระยะประชิดไปจนถึงระยะกลางได้ดีขึ้นแต่ทางญี่ปุ่นก็ชอบรุ่นลำกล้องยาวมากกว่าซะอย่างนั้น อาจจะเพราะว่าทหารคุ้นชินกับเจ้า Type แปดสิบเก้า ลำกล้องแบบเดิมมากกว่า เจ้า Type แปดสิบเก้า มันจะมีรุ่นย่อยออกมาอีกหนึ่งรุ่นก็คือ Type แปดสิบเก้า เอฟ มันก็คือ Type แปดสิบเก้า ที่มากับพานท้ายแบบสามารถพับได้ โดยพับไปทางด้านซ้ายของตัวปืน เพื่อไม่ให้ไปบังคันปรับโหมดการยิงที่อยู่ทางด้านขวาของตัวปืน แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อพับพานท้ายปืน มันก็ทำให้การปรับตำแหน่งสายสะพายตัวปืนทำได้ลำบากมากขึ้น เนื่องจากตำแหน่งสายสะพายตัวปืนอยู่ทางด้านซ้ายพอดีโดยการออกแบบนี้ออกแบบขึ้นมาเพื่อการใช้งานของหน่วยพลล่ม และหน่วยกองพลยานเกราะที่ต้องการความคล่องตัวในการเข้าออก และการรบในพื้นที่แคบๆโดยเฉพาะนั่นเอง เจ้า Type แปดสิบเก้า มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลกรัม หรือ เจ็ดจุดเจ็ด ปอนด์ ความยาวโดยรวม เก้าร้อยสิบหก มิลลิเมตร หรือ สามสิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว และในรุ่น Type แปดสิบเก้า เอฟ ที่เป็นเวอร์ชั่นสำหรับพลล่ม มันจะมีความยาวโดยรวมอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบหกจุดสี่ นิ้ว ความยาวลำกล้องจะเท่ากันทุกรุ่นก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หรือ สิบหกจุดห้า นิ้ว อัตราการลั่นกระสุน เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที ความเร็วหัวกระสุนจากปากลำกล้อง เก้าร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที ระยะยิงหวังผล ห้าร้อย เมตร ครับก่อนลากันไป ผมจะขอทิ้งสเปคปืนคร่าวๆไว้นะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ครับช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ
Yeah, yo, it all started on the block, hip hop, trendsetters, the school of hard knocks and that attitude era. Yeah, I just wanted to be one of the best, holding the mic as I'm yelling out D Generation X.
Gone away. I feel it in my bones. It's like a bright light through it all. I never let it go. My generation. Back in the days when we were just kids, we put our first mic and guitar. Legendary bands are still out there now. We started everything, so excited.
Young generations out here wishing for good. My generation's on the front lines wishing they would give it a rest. Don't test, you'll be severed for good. Don't get ahead of me. You never survive in our neck of the woods.
I will remember it. I'll never forget.
You never survive in our neck of the woods.
We've come a pretty long way. There's so much I could say. It's never really gone away. I feel it in my bones, like a bright light through it all. I'll never let it go. My generation.
I remember everything until the end of my life. And when I look back into the past, it was what I see. Yeah, yeah. Hold up, just a sec. Know that I'm coming to flex. This that Midwest meal prep coming from one of the best. Watch me ingest insects, mumbling under their breath. Get chin check, mid-set, crumbling under the stress. Told you I was an oddity, rocking without apology. We regain control. Ain't no stopping the prophecy. The D N on left, mixing it up properly, bonding like Pierce Bronson, Daniel, and Sean Connery.
I will remember it. I'll never forget it. We've come a pretty long way. There's so much I could say. It's never really gone away.
My generation.
We've come a pretty long way. There's so much I could say. It's never really gone away.
'Cause I'm yelling out D-Generation X.
I feel it in my bones. It's like a bright light through it all. I never let it go.